ลูกค้าคันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ
6,000
6,000 5,000 ปลายๆ 6,000 ประมาณนี้แล้วคันนี้ดอกเบี้ยไปดิพี่ฟ้า
6,000 นิดๆ ใช่ ดอกเบี้ยพิเศษไปเลย
2.79
ใช่ค่ะ
อ่ะบอกก่อนเลยสำหรับที่กฤษดาเท่านั้น
ใช่แล้ว สำหรับคันนี้เลยน้องนุ้ย
อ่ะ เป็นยังไงบ้างพี่ฟ้า
เป็น Mitsubishi Attrage นะคะเครื่องยนต์
สำหรับ จ้า
1.2 ปีใหม่มาก ปี 2017 ค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
วันนี้มากับราคาพิเศษ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะน้องนุ้ยเป็นไง
อ่ะอันนี้สีอะไรม่วง
สี
สีเปลือกมังคุด
ใช่
นะไม่เป็นไรลูกค้าจะเรียกสีแดงก็ได้สีเปลือกมังคุดก็ได้แต่สำเนาจะต้องลงสีแดง
ใช่ค่ะ
ประมาณนะคะประมาณนะแต่ว่าตัวนี้ถ้าเราเรียกกันภาษาเราก็คือสีเปลือกมังคุด
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
นั่นเองแต่ว่าในเล่มอาจจะลงประมาณสีแดงหรือว่าสีม่วงอะไรก็ว่ากันไปตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น
สีแดงใช่แล้วค่ะ
GLX ด้วย
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้ GLX เลย
เป็นตัว GLX นะคะลูกค้า
ใช่
ราคา 319,000 บาท
ค่ะน้องนุ้ย
ลูกค้าขาป้ายหน้าร้านยังอยู่ 339,000 บาท
ราคาพิเศษ
เอาไปเลย ลดไปอีก 20,000 ไลฟ์สดแล้วตัวนี้เป็น GLX เพิ่มเติมตรงไหนมานี่
ค่ะ
กระจังหน้าเป็นโครเมียม
ใช่น้องนุ้ย
กระจังหน้าโครเมียมนะคะ
ไฟตัดหมอก
ใช่ไม่พอนะสำหรับที่ตัวเพิ่มเติมขึ้นมาจะมีตัวนี้ Daylight
Daylight ใช่ค่ะ
อันเนี้ยคือสีเดิมของเขาเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
เนาะ อยากให้ดูด้านท้ายนิดนึงตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสี
ใหม่มากจริงๆ ถูกต้องอย่างนี้ยังไม่ได้เก็บสีเดิมๆเลยค่ะลูกค้าขา
นะ ยังไม่ได้เก็บสีต้องบอกว่ามีรอยบ้างนิดหน่อยแต่ว่าลูกค้าคันนี้ขอให้
ใช่แล้ว ถูกต้อง
98% ประมาณ 97-98% สำหรับคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ
6,000
6,000 5,000 ปลายๆ 6,000 ประมาณนี้แล้วคันนี้ดอกเบี้ยไปดิพี่ฟ้า
6,000 นิดๆ ใช่ ดอกเบี้ยพิเศษไปเลย ใช่ค่ะ
2.79 อ่ะบอกก่อนเลยสำหรับที่กฤษดาเท่านั้น
ใช่แล้ว
ที่กฤษดาเท่านั้นนะคะลูกค้าให้เริ่มต้น
ใช
2.79 แต่ถ้าใครเข้าเงื่อนไข
่ ค่ะ
ของกฤษฎากู๊ดคาร์เอาไปเลย 1.99
ใช่แล้ว อุ้ยน้องนุ้ย
มา
มันคุ้มมากเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ด้านท้ายเป็นยังไงบ้างพี่ฟ้าคือปี 17อะต้องบอกว่าไฟเขาจะมีความนูนขึ้นมาเหมือน
ใช่ค่ะนี่
3D เหรอ เขาเรียกว่าอะไร3มิติ
ใช่สามมิติ
ขึ้นมานูนขึ้นมาถ้าปีเก่ามันจะเรียบ
นี่ มันจะเท่าเสมอรถใช่ไหมคะ
เรียบกับเสมอรถแต่ตัวนี้มันจะนูนขึ้นมามันจะ
โอเค ใช่แล้วจ้ะเดี๋ยวพี่เปิดให้สำหรับด้านหลังเป็นงานน้องนุ้ยกว้างมากนะ
สวยขึ้น นะคะเปิดได้ไหม นะเพราะตัวนี้เป็นตัวทรง 4ประตูพี่ฟ้า
สำหรับมิซู ใช่ค่ะน้องนุ้ย
จะไม่ใช่ทรงแฮชแบ็กเหมือนเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะ
ใช่ อันนี้จะปรับเบาะไม่ได้นะ
ถูกต้องค่ะ
คะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะคะ
อยากให้ดูฟังก์ชันเขาวิทยุของเขา
นี่ ใช่ค่ะ
นะคะส่วนตัววิทยุของเขาเลยให้ดูว่าเป็นของศูนย์
นี่ ใช่ มิซูเลย
มิตซู เป็น วิทยุมิตซูเลยนะคะแล้วก็เป็นจอ touch screen ด้วยใช่ไหมพี่ฟ้า
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะน้องนุ้ย
นะแล้วก็ฟังก์ชันตัวแอร์ระบบแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ
ใช่ ถูกต้องปรับมือ
เกียร์ อยากให้ดูเกียร์นิดนึงเกียร์เขาเป็นทรงเกตไทยนะคะลูกค้าเหมือนหรือว่าเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์ขั้นบันได
ใช่ ค่ะ ค่ะน้องนุ้ยเป็นด้านหน้าก็มีช่องใส่ของมีที่วางแก้วน้ำได้2คนเลยสำหรับคนดั้งด้านหน้านะคะนี่มาพวงมาลัย
นะ ใช่ นะคะแล้วก็ พวงมาลัยเขามีเป็น multifunction ลูกค้าขานี่
ใช่ ถูกต้องค่ะนี่ควบคุมเสียงรับเบอร์โทรศัพท์ได
สามารถ บลูทูธได้ ถูกต้องโลโก้เขาเห็นไหม
้
ยังเป๊ะเหมือนเดิมแล้วคันนี้ที่สำคัญไมล์
ใช่
30,000 โลเท่านั้น
ถูกต้องค่ะไม่น้อยมากนะสำหรับคันนี้นะ
เบาะ เป็นเบาะผ้าตามปกติอยู่แล้วของมิตซูตัวนี้
ใช่นี่ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าค่ะ